ดูแลตัวเองของเราด้วยอะค่ะอะไรอย่างเงี้ยในระดับหนึ่งเหมือนเป็นคนไม่ค่อยชอบแต่งหน้าจัดๆนะคะเบ้าหน้าเลยนะ
20 ปีที่แล้ว
ไม่ได้ซีเรียสเลยค่ะเริ่มมีริ้วรอยหรือว่ามีรอยเหี่ยวย่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้สึกว่าเราต้องดูแลอะไรแบบเนี้ยค่ะมันอาจจะเป็นเพราะว่าเทคโนโลยีของกล้องด้วยแอปมันก็ช่วยเราได้เยอะพอสมควรจำได้เลยว่าเพื่อนทักว่าทำไมพันหน้าเหลืองไปโรงเรียนเพราะว่าตอนนอนอะเราทาขมิ้นไปตอนนอนแล้วพอตอนเช้าเราตื่นเราก็ล้างมันก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยมีทั้งสาวๆมีทั้งแบบมีทั้งทอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็น target อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเราไม่ได้ปิดอยู่แล้ว เราไม่ได้ปิดโอกาสตัวเองอยู่แล้วค่ะแล้วก็ถ้ามีที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจเราคุยแล้วเราสบายใจเราก็โอเค
ว่าคนก็คือฮาว่าหน้าไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมแต่
ดูแลตัวเองของเราด้วยอะค่ะอะไรอย่างเงี้ยในระดับหนึ่ง จริงๆแล้วเป็นคนไม่ค่อยอาจจะเป็นเพราะว่าเหมือนเป็นคนไม่ค่อยชอบแต่งหน้าจัดๆนะคะเวลาปกติทั่วไปนะคะก็จะมีแบบว่าเสริมสวยบ้างการอาหารการกินอะไรอย่างงี้มากกว่า
ความเป๊ะเรื่องความแบบว่าเบ้าหน้าของเราที่ต้องเป็นพั้นช์วรกาญจน์เมื่อ
เบ้าหน้าเลยนะ
20 ปีที่แล้ว
ไม่ได้ซีเรียสเลยค่ะอาจจะมีในเรื่องของการดูแลผิวหน้าอะไรแบบเนี้ยเป็นเรื่องปกติของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็พยายามที่จะแบบอันไหนที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเริ่มมีริ้วรอยหรือว่ามีรอยเหี่ยวย่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้สึกว่าเราต้องดูแลอะไรแบบเนี้ยค่ะก็มีดูแลปกตินั่นแหละ
เนี่ยหลายคนมองว่าเราสวยกว่าตอนที่เราออกอัลบั้มแรกอีก
มันอาจจะเป็นเพราะว่าเทคโนโลยีของกล้องด้วยแอปมันก็ช่วยเราได้เยอะพอสมควรใช่ก็คือด้วยภาพที่ออกมาค่ะมันจะออกเป็นแนวแบบทอมๆห้าวๆแล้วลุคก็จะดูแบบแมนๆค้ำๆแบบว่า
เออเออ
ดูแบบ ดูแบบลุยๆอะด้วยความที่ภาพเราออกไปอะดูความทะมัดทะแมงของเราอะไรหลายๆอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้รู้สึกว่าดูแบบ ดูไม่น่าจะแบบสนใจตัวเองใส่ใจกับความสวยความงามสักเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเป็นคนที่แบบว่า ดูแล ความสวยความงามของตัวเองเนี่ยมาตั้งแต่แบบม.1
เคร่งครัด
ม.2เลย
ก็คือสวยตั้งแต่ม.1เลยคือ
คือ ประทินผิวอะไรอย่างเงี้ยมาตั้งแต่
ขมิ้นต้องมาอย่างเงี้ยเหรอมะขาม
ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะคือแบบจำได้เลยว่าตื่นจำได้เลยว่าเพื่อนทักว่าทำไมพันหน้าเหลืองไปโรงเรียนเพราะว่าตอนนอนอะเราทาขมิ้นไปตอนนอนแล้วพอตอนเช้าเราตื่นเราก็ล้างมันก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออคือเป็นคนที่แบบชอบสมุนไพรอะไรเกี่ยวกับการบำรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โยเกิร์ต ซึ่งมีสาวๆมาดิวเราไหมว่าอุ้ยกรีดพี่พันธุ์จังเลยแบบ
มีทั้งสาวๆมีทั้งแบบมีทั้งทอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็น target อะไรอย่างงี้มากกว่านี่ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็สิ่งที่เราแบบ ดูแลตัวเองมามันก็ไม่ได้เสียเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
แสดงว่าพันธุ์ก็คืออยากสตาร์ฟไวมาถ้ามัน
โอ้โฮเป็นว่าทุกคนแหละใช่ไหมก็อยากจะแบบสตัฟฟ์ความแบบอ่อนเยาว์ของตัวเองไว้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเวลาเราเห็นหน้าตัวเองแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ รู้สึกว่ามันแบบ สบายใจ <chuckles> สบายตาอะไรอย่างเงี้ย
พร้อมที่จะรับคนใหม่
มีอะ
มันก็คือมันก็มีก็คือหมายถึงว่าเราไม่ได้ปิดอยู่แล้ว
ๆอืม
เราไม่ได้ปิดโอกาสตัวเองอยู่แล้วค่ะแล้วก็ถ้ามีที่เรารู้สึกว่าเออเราสบายใจเราคุยแล้วเราสบายใจเราก็โอเคเราก็ยินดีเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่า แสดงว่าณตอนนี้ก็คือมีคนคุยแล้ว
ก็มีค่ะมี
สดใสนะ
คะ
สดใสไหม
ก็สดใส ก็ตามวัยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่งั้นพี่ถามตรงตามโจทย์ที่เราติ๊กไว้ไหม
ตามจุดที่เราติ๊กไว้ไหมเหรอคะมันก็คือแค่เรารู้สึกว่าเราคุยด้วยเรา รู้จักด้วยเรารู้สึกเรา happy เรามีความสุขสบายใจก็พอแล้ว
มันยังมีความกลัวอยู่ไหมที่จะต้องก้าวข้ามผ่านไปอีกขั้นหนึ่ง
ไม่เลยค่ะไอ้เรื่องความรักอะไรแบบนั้นน่ะไอ้ที่อดีตหรืออะไรแล้วแต่อย่างเงี้ยเราจะแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต้องเข็ดหรือว่าต้องกลัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเราปล่อยแบบเอาแบบทุกแต่ละวันให้เราแบบมีความสุขดีกว่าเพราะเราก็ไม่รู้ว่าวันข้างหน้ามันจะเป็นยังไงใช่ไหมคะเราไม่ได้ปิดอยู่แล้ว เราไม่ได้ปิดโอกาสตัวเองอยู่แล้วค่ะแล้วก็ถ้ามีที่เรารู้สึกว่าเออเราสบายใจเราคุยแล้วเราสบายใจเราก็โอเค
อืม